เฮ้ย
อะไรวะ
ไฟล์หายเหรอวะ
ฮะ
ชิบหาย
ไฟล์หายไปจริงๆอะ
เป็นไปไม่ได้อะเมื่อกี้วิทย์ยังนั่งดาวน์โหลดไฟล์อยู่เลยนี่
เมื่อกี้ไม่มีคนเข้ามาเลยนะครับ
นั่นเลยดิพวกเราก็ไปยืนดูไอ้ไฮโซปกรณ์พูดอยู่เมื่อกี้
แล้วไม่มีใครนั่งเฝ้าหลักฐานเลยเหรอ
เดี๋ยวลองวิธีนี้ดูครับ
เอามา
เลย ไม่ได้ผลหรอก
เฮ้ย ลบแบบขุดรากถอนโคนเลยเนี่ย
ส่งไปกู้ที่แลบได้ไหม
เดี๋ยวลองดูครับ
มันอาจจะใช้จังหวะที่เราโฟกัสไอ้ปกรณ์แล้วมันลบไฟล์ก็ได้
เฮ้ยไม่
นี่ไงเหตุผลที่แม่งมา
มันดึงความสนใจของพวกเราแล้วให้คนมาทำลายหลักฐาน เดี๋ยวผมจะไปสอบไอ้เจดดูว่ามันรู้เรื่องนี้ไหมใครวะที่มันกล้าบุก มาทำแบบนี้ในหน่วยของเรา ไปหมดเลย
ตัววิทย์คนเดียวเหรอ
เปลี่ยนมืออีกแล้ว
ดร.คาม
ปวีณา ทุกคนก็ต่างจับคอมคนละทีทั้งนั้นอะ
ทีเนี้ย จับมือใครโดมแม่งยากแล้ว เพราะจับทีเดียว4 คนเลย แต่อย่างน้อย1 ใน 4มันก็ต้องมีคนทำสักคน
มีหนอนอยู่ในกรมเลยสิ
ถ้าผมเป็นหนอน นอกจากจะลบหลักฐานแล้วผมจะทำอะไรต่อวะ ไอ้เจด เดี๋ยวผมไปดูไอ้เจดก่อน วิวฝากเช็คอีกรอบด้วยนะ
ได้
ฝากด้วย ดูลองเช็คสิ
เป็นไงบ้างวิทย์ได้เรื่องไหม
เกลี้ยงเลยครับ
ฮาร์ดดิสก์อีกอันก็กู้ไม่ได้ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ควบคุมตัวทุกคนไว้ ทุกคนคือผู้ต้องสงสัย ในข้อหาทำลายหลักฐานสำคัญของคดี
เฮ้ยเฮีย พวกเราเนี่ยนะ
พาไปห้องสอบสวน
เฮ้ย
เชิญทุกคนไปห้องสอบสวนครับ
GHOST ลวงลับจับตาย ทุกคืนวันจันทร์อังคาร เวลา 20:30 น.